พี วาย รีเพย์ พี พี ที วี ผมภาคคนเดิมเช่นเคยนะ อยู่เกม Crisis Action นะ วันนี้ก็เป็น ส่วนของทางด้านอีเวนต์นะ ก็อีเวนต์ได้เข้ามาตั้งนานแล้วแต่รหัสผมเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะ มันขึ้นว่า account is locked นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเกมเนี่ยได้มาทำการตรวจ ตรวจ ไอ ดี ผมนะว่าเนี่ยว่ามีประวัติการโกงหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับ ก็โดนกันทุกคนนะ ส่วนใหญ่จะโดนกัน ก็จะโดนก่อนเลยก็เป็นรหัสที่ใช้เฟซล็อกอินนะครับ ก็ในส่วนของด้านนี้ก็คือไม่ต้องตกใจนะ ถ้ามันขึ้นว่า account is locked เนี่ยคือ ไม่ สามถึงเจ็ด วันนะ คุณก็สามารถเข้ารหัสได้ตามปกตินะครับผม อย่างผมเนี่ยตอนนั้นผมโดนปุ๊บผมใจหายเลยนะประมาณนั้นเข้าเรื่องกันดีกว่านะ ของเรื่องอีเวนต์นะฮะที่ทุกคนได้รอกันนะครับ สำหรับการเติมนะครับยอดเงินเติมเงินถึง ศูนย์จุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ และเล่นวงล้อ Magic Bolt สามารถรับเพชรนะสามารถรับ สองร้อยเก้าสิบแปด เพชร นะครับก็คือถ้าเติมถ้าคุณเติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็ไปเล่นวงล้อ Magic Bolt เนี่ย เล่นหนึ่งครั้งแล้วคุณก็จะได้เพชรคืนมาเนี่ยสองร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะครับ ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะนะ ตอนนี้ผมมีสี่ตอนนี้ผมกดอีกรอบหนึ่งแต่มันก็จะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหม แล้วผมก็จะได้ผมก็จะได้คืนมาได้ได้ได้เพชรคืนมาตามที่มันบอกเนี่ยแหละ ก็เหมือนกับว่า ก็เหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์ช่วยลดลดไอ้นี่ให้เราอะแบบว่าไง เหมือนมันเอาให้เราประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยเออก็ไม่แน่ใจนะ แต่ละ ไอ ดี สามารถร่วมสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ครั้งเดียวนะครับ บัตรเดือนไม่นับถือเป็นการเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ สามจุดสองเก้าแปด เพชรสามารถ ใช้งานในวงล้อได้ วงล้อได้ วงล้อแรกได้อย่างเดียว สาม เออสามนี่ว่ะอ๋อใช้ได้ ใช้งานอันนี้นี่ก็เป็นเพชรที่มันให้มาเนี่ย ก็จะสามารถใช้ในวงล้อได้ได้แค่อย่างเดียวนะ เป็นเพชรที่มันแยกมาให้มานะ แต่ผมไม่รู้ว่าซื้อของได้หรือเปล่า นะครับ ต่อไปก็มาดูที่ อันต่อไปเลยนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับยินดีรับเข้าสู่ โปรโมชั่นวันตรุษจีนนะตรุษจีนก็คือจะเป็นการเขาเรียกงานทางทางถ้าเป็นงานทางของคนไทยเนี่ย จะเป็นการแจกแตะเอีย <laughs> หรือเปล่าวะ หรือซองสักอย่างซองที่มีตังอยู่ข้างในนะ ถ้าเป็นใครเป็นเด็กนี่ก็จะได้แบบค่อนข้างที่แบบว่า ได้ตังเยอะนะประมาณนั้น เออแต่พี่ก็พี่ก็ไม่พี่ตอนนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เนาะแต่พี่ก็ยังได้เออจะบอก ก็จะมีสองลดราคานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกปืนเลยนะ พี เก้าสิบ สองร้อยเอ้ยสามร้อยยี่สิบเพชรนะครับ เอ ยู จี นะครับสองร้อยเจ็ดเพชรนะครับ A เอ ซี อาร์ นะครับสามร้อยห้าสิบเพชรนะแล้วก็ เอ็ม สี่ ซี คิว บี นะครับสองสองห้าเพชรนะประมาณนั้นเอาเรียกกันง่ายๆเลยแหละก็เข้าไปดูเองนะ เอ้ยอย่าเพิ่งเชิญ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 ไอ้เคียไม่ว่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับก็จะมีปืน ตามนี้กันเลยนะครับ พี เก้าสิบนะใครยังไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อนะบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆนะครับประมาณนั้นของเขาดีจริงๆนะของเลยว่าเล่นเนี่ย คุ้มไอ้เชี่ยกล่องหนึ่งบาทก็มาเฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my goodness โอ้โหเปิดมา alright นะครับต่อไป เออมีกล่องหนึ่งบาทนะอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ก็ใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคุณมีอยู่แล้วประมาณนั้น นะครับคุณมีอยู่แล้วก็ซื้อไม่ได้นะประมาณ ต่อไปนะครับ ในระยะกิจกรรมนะครับ ถ้าผลการเติมเงินนะครับถึง สี่จุดเก้าเก้า นะคุณจะได้รับ เอส เอฟ พี อี นะน่าจะเป็นน่าจะเป็น เอส เอฟ Hero Grenade นะห้าสิบวันน่าจะเป็นระเบิดกับ P นี่แหละ นะเป็นระเบิดสังหารก่อนนะครับ Grenade นะ เอช เอช อี เอช อี Grenade เนี่ยห้าสิบวันนะเป็นระเบิด ไอ้นี่ก่อนนะครับแล้วก็เป็นระเบิด และ เอส เอฟ Flash Grenade นะเป็นระเบิดแฟลชนะแต่ผมไม่รู้หน้าตามันเป็นยังไงนะแต่ให้รู้ว่าเป็นระเบิด ก็เพียงพอแล้วนะ account นี้สามารถร่วมได้แค่ครั้งเดียวนะก็คือห้าสิบวันระเบิดสองลูกประมาณนั้นก็ถือว่า ห้าสิบวันเนี่ยก็ถือว่าใช้จนลืมไปเลยว่ากี่วัน นะครับ ต่อไปเป็น เอส เอฟ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นะครับเป็นลูกซองนะครับบอกเลยว่า มันมีอยู่ใน พี บี นะแล้วมันยิงค่อนข้างที่จะยิงแบบรัวนะครับรัวแบบโพโพโพนะประมาณนั้น นะแต่ก็ยิงยิงเขาเรียกว่ายิงยิงเลียยิงเร็วนะยิงเร็วอยู่ นะครับ เอส เอฟ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นะครับถาวรเติมอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับคุณก็จะได้ เอส เอฟ ของคุณมาเล่นนะในวันนี้นะ เอส เอฟ หน้าตาค่อนข้างที่จะ ดูแล้วค่อนข้างดุร้ายนะครับดุร้ายพอสมควรนะครับหมายว่า คุณอย่าเข้าใกล้ประชิดมันทันทีนะคุณอาจจะลงไปดาวตะคาวได้นะครับอยู่ในรูป นะครับก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับยิง ยิงเนี่ยยิงเร็ว นะครับยี่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะความเร็วในการยิงยี่สิบเอ็ดนะแล้วก็ damage การโจมตีนะครับก็ร้อยแปดนะประมาณนั้นความเร็วในการเอ้ยความเร็วแม่เอ้ยความแม่นยำไอ้ชิบหายเออความแม่นยำก็ห้าสิบโอเคครึ่งครึ่งกลางๆนะศิลภาพศิลภาพก็ยิงดีนะวิ่ง วิ่งเร็วนะจอเกาะด้วยนะจอเกาะแค่ยี่สิบสองนะประมาณนั้นระยะยิงก็ไม่ค่อยไกลนะครึ่งต่อครึ่งประมาณนั้นโอเคสิบนัดก็มีกระสุนประมาณนั้นแหละ ต่อไป เป็น สเปรย์ สปริงกิ้ง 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 เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะถ้าผมอ่านชื่อปืนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เติม สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ สปริง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ อยู่กระบอก ไหนว่าอันนี้ไง เอ็ม สี่ สีชมพู นะสีชมพูแดงๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ลั่นเร็ว นะครับ ลั่นเร็วแล้วก็ damage เนี่ยนะครับแรงนะครับยี่สิบเจ็ดนะมันเหมือนเหมือนเดทเลยว่ะ เฮ้ยเหมือนเดทไนท์เลยนะ damage ยี่สิบเจ็ดนะเวลเก้านะครับดาเดทไนท์นะเดทเดทไนท์นะเวลเก้าแต่ damage ยี่สิบเจ็ดความเร็วในการยิงเนี่ย มันพอๆกันเลยว่ะ รู้สึกมันจะแต่มันยังเทียบ เดทไม่ได้เดทมันมันเป็นปืนที่เรียกว่าไง เอส เอ็ม เหมือนเหมือน Assault Rifle ที่เป็น เอส เอ็ม จี นะครับมันเหมือนในมาความเร็วในการความเร็วในการลั่นเนี่ยมันเทียบกันได้นะมันมันเขาเรียกว่าไง มันเหมือนใช้มันเหมือนไปใช้เหมือนไปใช้เดทประมาณนั้นแหละ แล้วแต่นะถ้าใครชอบเก็บเสียงก็จัดไปนะถ้าใครไม่ใครไม่ชอบไม่ไม่ถูกใจสีชมพูครับ ไม่ต้องจัดนะครับผู้หญิงเล่นได้นะครับชายเล่นก็ตุ๊ดนะประมาณนั้นนะไอ้กูแซวหนักไปป่าวะ ต่อไปนะครับเป็น สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะจะได้รับลอตเตอรี่กลางนะสำหรับใครที่เติม สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะจะรับลอตเตอรี่กลาง คูณสิบสามครั้งนะครับก็คือ เหมือนเติมเหมือนเติม สี่จุดเก้าเก้า ไปเนี่ยคุณก็จะได้เพชรได้เพชรในงบประมาณ สี่จุดเก้าเก้า แล้วคุณก็จะได้ปืนตามที่อีเวนท์ที่ผมอ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้เออนั่นแหละคุณจะได้ปืนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ จะได้รับลอตเตอรี่ด้วยนะอุ้ยแบตหมดนะครับลอตเตอรี่นะครับสาม สามครั้งนะลอตเตอรี่กลางก็คือการสุ่มพันเพชรนะครับสามครั้งนะครับสามครั้งแบบฟรีๆนะครับผม สำหรับคนที่เติมเท่านั้นนะเติมที่อย่างบอกที่บอก ก็คือเติมเนี่ย สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคุณก็จะได้รับประมาณนั้นแหละก็เหมือนเหมือนมันให้เหมือนมันให้เราสามร้อยไอ้สามพันเพชรฟรีอ่ะ จบนะครับแล้วก็เนลเมลนะเป็น ได้กิจกรรมพิเศษ C ซี เค เอ็ม ซี หนึ่งถาวรมีขายในมีขายเออมีมีขายในนี่เหรอ ยี่สิบสี่เอ้ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สิบเก้ามค เพียงหกร้อยเพชรแพ็ค ไว้ตัวละครที่หา ยากในร้านค้าคิดร้านมีสามสิบวัน เพียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวละครมาขายเหรอ ไหนวะตัวละครปั๊บ ปั๊บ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 ตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยตัวไหนอะ ตรงนี้เหรอ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะนี่ ต่อไป เออปืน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 มีปืน เอ็ม สี่ อันหนึ่งที่มันให้เราซื้อได้นะครับ <coughs> ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเริ่มคอแห้งนะครับ ซี เค เอ็ม สี่ เอ วัน นะครับก็ลายสวย นะครับลายสวยใช้ได้นะครับบอกเลยว่าใช้ได้นะครับแล้วก็เนี่ยราคาเนี่ยหก หกร้อยเพชรนะครับ ใครอยากซื้อก็ซื้อไปนะครับ ใครอยากซื้อก็ซื้อไปนะครับ กล่องไม่เปิดไม่ได้เปิดในครั้งเดียวนะครับใครอยากซื้อก็ซื้อไปนะผมก็ไม่ซื้อนะมีพื้นที่อยู่แล้วคงที่จะไม่ซื้อ ต่อไปนะครับ บัตรสัปดาห์ซื้อหนึ่งแถมเอ้ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้ว บัตรสัปดาห์นะเป็นบัตรที่เรียกได้ว่าบัตรไหนเอ่ยนะบัตรไหนนะบัตรไหนบัตรเออบัตรไหนแหละครับ ก็จะคูณ เอ็กซ์ พี ให้คุณนะครับอย่างเจ็ดวันนะคูณเงินคูณ เอ็กซ์ พี นะมีเกาะให้นะ อย่างละเจ็ดวันมีระเบิดให้เจ็ดวันมีการคูณชื่อเสียงแล้วก็ คูณเงินนะครับบวกเงินให้อีกนะครับยิงชนะคุณก็ได้เงินอีกนะครับได้เงินเยอะอยู่แหละแต่ผมก็ไม่ใช่สายฟาร์มเงินผมสายฟาร์ม เอ็กซ์ พี มากกว่า นะครับ อย่างน้อยนานๆที่จะมาว่ะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ต่อไปนะครับออนไลน์นะครับ login เกมในแต่ละวันนะครับ Snowman Backpacks นะเป็นอาวุธแต่งกายเฮ้ยเมดเป็นของแต่งกายนี่แล้วก็ ออนไลน์ทุกวันทุกหนึ่งชั่วโมงจะได้รับเคส จะได้รับ ซี เค เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่งพันวันเออคือให้มาลองประมาณนั้นแหละ ไอ้ปืนที่ผมออกมาแก้ซื้อในร้านค้าได้นะคือมันให้มาลองประมาณนั้น ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะตอนนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็ เออ อืม ก็มีกันแค่นี้นะครับเราอีเวนต์นะถ้าใครอยากจัด อะไรเนี่ยให้ผมแนะนำนะครับแนะนำว่าเออเขาเรียกว่าไง บางคนแบบเติมแบบทำใจไม่ถูกอะพี่ผมไม่จะปรึกษาใครดีอะพี่มันควรเติมเติมไม่เติมดีพี่มันแบบ แบบมันมันสับสนนะสับสนนะแบบอยากให้พี่แนะนำอ่ะนะได้เลยนะเดี๋ยวผมบอกเองนะ คือลูกซองเนี่ย ก็แนะนำก็ให้ไปดูตัว original นะครับ original ตัว ตัวนี้ดูก่อนให้ไปดูตัวนี้ก่อน นะอันนี้ damage ไม่ถึงร้อย นะครับความเร็วในการยิงก็ ยี่สิบสามนะครับความเร็วในการยิงเนี่ยอันนี้อย่าลืมว่านี้เวลห้านะ เอออันนี้ให้ดูนี่ก่อนอันนี้อันนี้ยิงเร็วแล้วก็แรงนะครับแต่ยิงยิงหลายนัดอยู่ นะไม่ค่อยไม่ขนาดนั้นหรอกประมาณสักสามสามสองนัดแหละสามหรือไม่ก็สองนัดตายประมาณนั้น แต่ต้องระยะอยู่ที่ขึ้นอยู่กับระยะนะครับแต่ไออันไออันเนี้ยไออันที่มาใหม่เนี่ยไอลายไอลายลายตัวจีนเนี่ยเออแนะนำพี่แนะนำว่าถ้าใครอยากอยากมีซองใช้เนี่ยก็ ก็จัดเลยนะครับจัดเลย นะถ้าตังมีนะถ้าตังมีก็จัดนะครับอ่าเนี่ยนะ นะครับก็ ตามนั้นนะครับมาอัพได้อีกขั้นทำได้อีกอีกขั้นวะแล้วก็อัพได้อีกสองขั้นก็เวลแปดเวลเก้าโอเคประมาณนั้น อืมอืม ดีดี ก็ยังดีนะครับโอเคเดี๋ยว ไปละสำหรับผมลาไปก่อนสวัสดีครับฝันดีในภายในฝันรักและ what the fuck you นะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะฮะ <coughs> สวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตัดต่อคลิปดีกว่า มองดูปืนแล้วแบบว่า ค่อนข้าง มันไส้เหรอ มันไส้ ได้ข่าวว่าลายมันสวยเหลือเกินใช่ไหม ปัดจัดไปก่อนเลยก่อนแบตจะหมดนะเดี๋ยวก่อนแบตหมดอะไรวะ มันอยู่ไหนวะลูกลูกอยู่ไหนจ้าลูก เธออยู่ไหน สับไปเลย มันเกิดอาการเซียน <laughs> เกิดอาการเซียนโอ้จัดไปลูก หมด ไม่เป็นไรอีกสี่ขั้นเก็บอีกเก็บอีกแสนเอ้ยเก็บอีกล้านหนึ่งโอเคไม่เป็นไร ไปละ